คนในตำบลยาบีก็ส่วนมากก็ ทำนา อ่าทำนา แล้วก็มีความรับผิดชอบของตำบลนี้ก็มีหกหมู่ มีหมู่บ้านคนไทยพุทธหนึ่งหมู่ อ่า คือหมู่บ้านโคกวัดอ่าเป็นหมู่ห้า อ่าแล้วก็ การทำมาหากินก็ส่วนมากก็ทำนานะครับทำนาทำงานการเกษตร ส่วนหนึ่งก็ ไปมาเลบ้างในช่วงในระยะเวลาประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาก็ไปมาเลบ้าง คนนอกเขาไม่กล้าเข้ามาทำงาน ไม่ทราบมันเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้อาจจะเป็นของ การคมนาคมการอะไรก็ มันลำบากเนี่ยลำบากที่จะเข้ามา นโยบายที่เขาให้มาสมัยก่อนก็ให้คาถาป้องกันโรคกินของร้อนนอนกลางมุ้งถ่ายในส้วมสวมรองเท้าแล้วก็ฉีดวัคซีนก็แค่นั้นคือทำ ทำตาม ตามหน้าที่ที่ที่เขาให้มาก็แบบนั้นนะคือที่นี่การทำงานของระบบเราก็ต้องเข้า ผู้นำชุมชนให้ ให้ได้ครบให้ทำความรู้จักให้ทำความไม่ได้ให้ให้นั้นความเข้าใจ บังเอิญก็มีน้อง ปริชาติเนี่ยเป็นคนที่ วิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆเขาเก่งเขานักวิชาการหรือว่าเขามาวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ ก็เอา ข้อมูล เด็กฟันผุเท่าไหร่หญิงมีครรภ์เท่าไหร่มีฟันผุคนสูงอายุมีฟันผุเท่าไหร่เลยเอาข้อมูลเนี่ยให้คุยกับนายก
ผมก็อยากแก้ปัญหาทุกอย่างให้กับชาวบ้านแต่ว่า ผมไม่มีความรู้ในเรื่องของ บางแขนงวิชาบางบางปัญหาผมไม่รู้ นอกจากว่าในเรื่องของการ ปกครองพอรู้มั่งว่าเอาจะเรียกคนมาประชุมพอจะมีสกับ ศักยภาพบ้างนะรีบชวนคนมานั่งคุยมาประชุมมาทำประชาคมแค่นั้นเองอ่ะใช่ไหมส่วนในเรื่องของความรู้ในเรื่องของปัญหานี่อย่างเช่นสาธารณสุขเนี่ย ก็ต้องขอยืมปาริเป็นข้อมูลสะท้อนให้ผมฟัง
ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยเอาข้อมูลที่เรารู้มาเนี่ยไปสื่อสารให้กับชุมชนได้เราก็เลยเข้าไปร่วมประชุมทุกครั้งแล้วก็ขออนุญาตว่าเราขอใช้เป็นภาษาไทยในการนำเสนอเนาะทุกคนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกสมาชิกอบตผู้นำซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแกนนำของตำบลที่ฟังภาษาไทยได้ พอฟังภาษาไทยได้ก็มีปัญหาเราก็สามารถโชว์ได้ว่าอ่ะ ข้อมูลที่เราได้มาตำบลยาบีเนี่ยมีปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของแม่และเด็กเนาะมีปัญหาเรื่องของคนท้องไม่ฝากท้องมีปัญหาเรื่องแม่ตายมีปัญหาเรื่องลูกตายมีปัญหาเรื่องผู้สูงอายุไม่ได้รับการดูแลมีปัญหาเรื่องโรค ที่ยังไม่สามารถดูแลเช่นโรคเรื้อรังคนเป็นมากเพิ่มขึ้นแต่การรักษาไม่ดีไม่สามารถเข้าถึงระบบบริการต่างๆได้เราก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ย้อนกลับชุมชนว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเห็นอย่างนี้ไหม แรกๆทุกคนก็งงเนาะ มันมีด้วยเหรอคนตายในหมู่บ้านเรามันมีด้วยเหรอเด็กเกิดแล้วตายมันมีด้วยเหรอคนเป็นความดันตายเพราะเมื่อก่อนก็คือตายก็คือไฟกูโบแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาทุกคนก็ถือตายไม่ได้คิดว่ามันตายเพราะอะไรตายด้วยเรื่องอะไรตายเพราะอะไรมาจากไหนวิธีการตายตายยังไงแต่ทุกคนอ้อถึงเวลาแล้วก็คือตายก็ไปร่วมงานแต่เรามาปุ๊บเราก็จะมาบอกเขาว่าบ้านนี้หมู่นี้มีคนท้องทั้งหมดสิบคนฝากท้องสองคนไม่ฝากท้องแปดคนไอ้คนที่ไม่ฝากท้องเนี่ยมีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่นมีภาวะซีดตกเลือดหลังคลอดไปกี่คนเนาะแท้งไปกี่คนเนี่ยเราก็เอาข้อมูลเขามีคนแบบนี้เหรอมันก็เกิดเรื่องของความ ไม่คุ้นชินกับเรื่องของการรับข้อมูลในปีแรกๆแต่เราก็จะใส่อย่างนี้ทุกเดือน มีการระบาดของโรคเราก็จะไปบอกว่าเดือนนี้เนาะมีการระบาดของไข้เลือดออกนะมีคนป่วยเราก็จะโพสต์บ้านบ้านเลยว่าหมู่หนึ่งมีคนป่วยสองคนหมู่สามคนป่วยคนป่วยอยู่ละแวกไหนละแวกไหนเป็นจุดเสี่ยงละแวกไหนต้องมีการควบคุมโรคเราก็จะคนก็จริงเหรอแต่ทุกคนก็จะไปดูโอ้จริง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 อ่าจะทำยังไง
ในเรื่องของที่ อันไหนที่ว่ามันจะ เป็นหลักศาสนา ทางด้านหมอก็ต้อง ถามก่อน ผู้นำเอายังไงแบบนี้ได้ไหมถูกหลักศาสนาไหมหรือว่ายังไงหรือ ถ้าไม่ได้ต้องใช้ทางเลี่ยงแบบไหนใช่ไหม ผู้นำก็จะแนะนำ
คนที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงลูกด้วยนมผสมเยอะ กินแป้งเร็วกินซีเด็กเร็วบางทีกินแค่แป้งกวนคนแก่บางคนกวนแค่แป้งอ่ะ ให้ลูกกินให้หลานกินทำไมถึงเลี้ยงลูกนมแม่ไม่ได้มันเป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมาเนาะว่าทำไมสาเหตุอะไร เราก็เลยมาค้นหาข้อมูลอีก เอ๊ะทำไมคนที่นี่ถึงเลี้ยงด้วยนมแม่ไม่ได้ อ๋อ ด้วยปัญหาเรื่องอาชีพ ปัญหาเรื่องความเชื่อ ปัญหาเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวนี้ เดลิเวอรี่ เดินไปร้านค้า ตรงไหนก็มีซีเด็กมีนมทุกร้าน ตัวเราเองที่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องยอมรับว่าระบบที่เราจะเข้าไปติดตามควบคุมกำกับเขาก็ยังไม่ถึง เราก็เลยใช้วิธีการว่าทำยังไงที่จะให้คนทุกคนมีความรู้เรื่องการเลี้ยงนมแม่ ทำยังไงที่จะให้มีที่ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดูนมแม่ในชุมชนได้ นอกจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้ตอนนี้เราเราได้รับการสนับสนุนพยาบาลเพิ่มมาถึงสามคน จากที่อยู่กันสองคนเพิ่มมาเป็นห้า แถมหมอฟันมาอีกคนเป็นหก แต่ปัญหาเรื่องของการดูแลเด็กกลับไม่ได้ลดลงเลย เราก็ต้องมาคิดถึง ตัวระบบด้วยว่าระบบมันดีหรือยัง เราก็เลยมีการวางระบบใหม่ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนก็จะต้องรับผิดชอบหมู่บ้าน รับผิดชอบเด็กที่เกิดแต่ละหมู่บ้านของตัวเองด้วย ร่วมกับอสมที่อยู่ประจำละแวกบ้าน ใครเกิดปุ๊บต้องรู้ข้อมูลทันที ต้องมีทีมที่มีทักษะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องฝึกทักษะใหม่ เพราะเป็นพยาบาลจบใหม่ อสมก็ต้องมาฝึกทักษะในเรื่องการเลี้ยงเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เป็นทักษะที่เต็มคอร์สเลยนะ ตั้งแต่รู้ว่าจะกินยังไง มันดียังไง มีประโยชน์ยังไง มีปัญหาแก้ยังไง เนี่ย ก็มาทำเรื่องนี้เลย เราก็เลย ทำหน่วยพิเศษขึ้นมาหนึ่งหน่วย ก็เอาอสมมาฝึก อสมเชี่ยวชาญนมแม่ จริงๆแล้วมันชื่อหลักสูตร อสมเชี่ยวชาญนมแม่เนาะ ถ้าเป็นหลักสูตรที่รู้จักกันทั่วประเทศของหลักสูตรการอบรมอสม แต่เราก็มาตั้งใหม่ว่า จริงๆเมื่อก่อนพวกนี้ก็ลงไปทำหน้าที่พอคลอดปุ๊บก็ไปตามดูไปตามเยี่ยม เอ๊ะ มีปัญหาอะไร กินนมได้ไหม ไปคอยกระตุ้น ไปสร้างแรงจูงใจไปตามไปเฝ้า จนสุดท้ายมันเขาไปเจอบางคนที่ ไม่สามารถให้นมได้ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องนมคัดบ้าง บางคนก็คือเบื่อเลิกไปแล้ว บางคนก็ ให้กินซีเล็กแล้ว แต่เขาสามารถกลับไปฟื้นฟูแม่ กลับไปนวดเต้านม กลับไปกระตุ้น กลับไปพูดคุย กลับไปจูงใจพ่อแม่ครอบครัว ให้หันกลับมาเลี้ยงด้วยนมแม่ได้ เราก็เลยเห็นว่า เอ้ย พวกนี้มันทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่วิกฤตให้ดีขึ้นได้ เราก็เลยมาตั้งชื่อทีมงานใหม่ว่าหน่วยกู้นม ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ว่าเออนะ ถ้าโทรศัพท์ปุ๊บ เดลิเวอรี่ปุ๊บ หน่วยกู้นมบ้านไหนมีปัญหาปุ๊บ ทีมจะลงไปทันทีเลย
มันดีอย่างคือหนึ่งเราก็ได้ใจ ได้ใจแม่แล้วแล้วก็ได้รู้ว่าการพัฒนาของเด็กว่าเด็กเนี่ยในช่วงในช่วงเดือนแรกนี่จะเป็นยังไงอะไรยังไง อ่าจะได้รู้นะ
Ah, ah, tok you ngepek lah. Aduh, aduh, tok ngepek.
Ha, mana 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 eh? Uh, mana? Mana eh?
คือเราต้องไปค่อยๆปรับทีละอย่างทีละอย่างคือแต่ว่าไปปุ๊บเราไม่ใช่เรื่องนมแม่อย่างเดียวเวลาเราลงบ้าน เอาทุกเรื่อง เพราะถ้าไปบ้านนึงเอาแค่เรื่องนมแม่เรื่องอื่นไม่สนมันก็ไม่รอดเนาะใจพี่พร้อมกายพี่พร้อม พี่ก็มีความสุขแล้วแค่นั้นทำได้แล้ว เพราะว่าความยิ้มของรอยยิ้มของทุกคนน่ะคือความสุขของพี่อะ
ให้แม่กินค่ะไม่ใช่ให้ลูกกินให้แม่กินส้มเพื่อที่ว่าน้ำนมจะได้ออกมาก็คือตอนนี้ปกติแล้ว
Kalau lepas wanuk aku ni makan apa? ของที่ยาบีคือทุกคนที่คลอดคุณจะต้องได้รับการเยี่ยมโดยเจ้าหน้าที่ ซึ่งในสำคัญที่สุดก็ในช่วงสองสัปดาห์แรกอะหลังคลอดอะตอนที่เขาจะมีปัญหาเรื่องนม เรื่องการดูแลตัวเอง จะมีการติดเชื้อก็อยู่ในช่วงนี้ ทุกคนเป็นญาติของเรา ดูแลเขาเหมือนเขาเป็นญาติ เหมือนคนในครอบครัว
ในอิสลามก็จะมีการ ก็มีหลักการไว้หนึ่งก็คือวะศอยนัลอินซานะบิวาลิดัยฮิฮะมะลัตฮุอุมมุฮุวะฮนันอะลาวะฮนินวะฟิศาลุฮุฟีอามัยน์ ซึ่งมีใจความว่าเราได้สั่งเสียพวกท่าน ให้ทำความดีต่อพ่อแม่ เนื่องจากเขาได้ อุ้มท้องของเจ้าเนี่ยเป็นเวลาถึง อะไรนะสองปีด้วยกัน ยาอัยยูฮันนาสุตตักูร็อบบะกุมอัลลซีคอละกะกุมมิน มินนัฟซิวาฮิดะฮ์ ยาอัยยูฮันนาสุยาอัยยูฮันนาสุอบุดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมวัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน โอ้มนุษย์ทั้งหลายจงเคารพกราบไหว้ ต่อพระเจ้าของท่านที่สร้างท่านขึ้นมาและก็สร้างกลุ่มชนก่อนหน้าหน้าท่านเพื่อท่านจะได้รับอาการคุ้มครอง อันนี้เป็นสารที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ให้ พูดถึงมนุษย์ทั้งโลกพวกเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ผมก็บอกสารนี้ให้แล้ว <laughs> เพื่อ
แต่จริงๆงานที่ทำค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการดูแลผู้สูงอายุเนาะเราก็มีการส่งเสริมเรื่องของการนำวิถีชีวิตของการดูแลผู้สูงอายุดั้งเดิมกลับมาใช้ในปัจจุบันเพราะว่าจากการที่เราไปเก็บข้อมูลผู้สูงอายุในชุมชนว่าทำไมผู้สูงอายุบ้านเรา ถึงเป็นโรคกันเยอะแต่ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแปดสิบปีอัพกลุ่มนี้กลับไม่เป็นโรคแต่กลุ่มที่ต่ำกว่าแปดสิบปีก็คือกลุ่มหกสิบปีถึงเจ็ดสิบปีกว่าๆเนี่ยเป็นโรคแทบทุกคนมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดันแต่ไอ้กลุ่มแปดสิบอัพทำไมมันไม่เป็นก็ไปศึกษาปรากฏว่าไอ้กลุ่มแปดสิบอัพ กินแบบประหยัดกินอาหารส่วนผสมก็คือข้าวส่วนผสมของเขาในในเครื่องปรุงก็คือน้ำตาลกับเกลือปรากฏว่าคนที่นี่ใช้เวลาประมาณสองปี เรื่องของการปรับเมนูการกินไม่หวานไม่มันไม่เค็ม ไม่ใช้น้ำอัดลมในการจัดงานทุกอย่างของวัด แกงขนมจีนเนี่ยจากใช้น้ำแกงกะทิเปลี่ยนเป็นแกงแกงป่าทั้งหมดอ่าแล้วใช้โมเดลเจ้าอาวาสซึ่งเป็นโรคไขมันในเส้นเลือด เป็นโรคกรดไหลย้อนกลับเนี่ยความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ เก้าสิบ มาเป็นตัวชูโรงว่าลองให้ท่านเจ้าอาวาสฉันอาหารที่เป็นเมนูผักจันทร์พุธเสาร์ที่นี่พระจะไม่เดินบิณฑบาตเพราะอายุมากแล้ว จะใช้วิธีการก็คือเวรเวรเช้า เวรเที่ยงของทุกวันชาวบ้านทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหลังคาเรือนก็จะแบ่งกันว่า ละแวกนี้ใครจะรับเวรเช้าใครจะรับเวรเที่ยงอ่าแล้วก็ละแวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะแบ่งกัน ทุกคนก็จะทำกับข้าวไปพอทำนี้ใช้เวลาหนึ่งปี กินอาหารที่ญาติโยมถวายแล้วท่านรู้สึกดีขึ้น ท่านก็ไปออกกำลังกายโดยการถางหญ้าทำนู่นทำนี่ทำงานไม่อยู่นิ่ง ท่านบอกว่าท่านแข็งแรง ท่านก็เลยไม่ได้ต้องกิน ไม่ได้รู้สึกอะไร หนึ่งปีไม่ได้กินยาโดยที่ทุกคนก็ไม่มีใครรู้นะเพราะคิดว่าท่านไปก็กินอ่าปรากฏว่าได้ผลจริงๆ ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอ๋อถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนคนได้ได้
มาตรวจสุขภาพ มาตรวจสุขภาพจะจ่ายยามารับยาอะไรแบบนั้นมารับยาแล้วก็ มาวัดความดัน เจาะเลือดตรวจเบาหวานอะไรแบบนั้นนะนี่เขารณรงค์อยู่นี่ให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมลดลดความดันอะไรอาหารปลอดสารพิษปลูกผัก ผักสวนครัวรั้วกินได้นั้นหมอปาริรณรงค์ให้ปลูกให้ปลูกใช่ไหมอ่ะ
ทำไมเราจะต้องไปร่วมงานกีฬาด้วยทำไมเราเป็นพยาบาลมันไม่อยู่ปปสตใช่ไหม พอพออยู่ด้วยกัน ถึงเข้าใจว่าเออพี่เขาทำงาน กับค่ำแค่ไหนเขาก็ไม่เคยบ่น งานหนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นฝนฝนจะตกน้ำจะท่วมทุกพื้นที่ไปได้หมด ก็เลยคิดว่าเออทำไมเราจะต้องพี่เขาเป็นไทยพุทธแท้ๆนะมาอยู่ในพื้นที่เขายังทำได้แล้วทำไมเราที่เป็นมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่ทำไมเราไม่รักคนในพื้นที่เหมือนที่พี่เขารัก ก็เลยคิดว่า ในส่วนตัวก็คือ เป็นตัวอย่างที่ดีที่ที่เราทำได้แล้วก็งานทุกงานพี่เขาจะไม่ทิ้งให้เราทำคนเดียว พี่เขาจะเดิน คู่กับเราตลอดไม่ปล่อยให้คว้างไงเมื่อไหร่ที่น้องมีปัญหาโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาตัดสินใจไม่ได้โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
วิธีการทำงานของพี่คือหนึ่งก็คือต้องเข้าใจก่อน เข้าใจทั้งความเป็นเขา เข้าใจถึงความเป็นเรา เข้าใจถึงมุมที่เราจะเปลี่ยนไปด้วยกันได้ ที่จะเดินไปด้วยกันได้ คือเข้าใจทั้งบริบทเนาะ คำว่าชุมชนคือคนมารวมกัน เราต้องเข้าใจความเป็นเขาด้วยว่าเขาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงพื้นเพประเพณีวัฒนธรรมจารีตประเพณีของเขาเป็นอย่างไร ที่เราจะไปทำงานกับเขา เราต้องเข้าใจเขาก่อน ถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะมองทะลุได้ว่าเราจะทำอะไรกับเขา นอกจากเข้าใจแล้วเราต้องเข้าไปถึงเขาด้วย แค่นั่งมองภาพเราก็จะไม่สามารถทำได้ แต่เราต้องเข้าให้ถึงว่าสิ่งที่เขาเข้าใจที่เราเข้าใจเนี่ย มันเข้าถึงเขาหรือเปล่า ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการจะเป็นหรือเปล่า สิ่งที่เขาอยากให้ทำหรือเปล่า สิ่งที่เขาต้องการไหมเออเราต้องเข้าถึงเขาให้ได้ อันที่สามคือเมื่อเราเข้าใจเขาแล้วเข้าถึงเขาแล้ว เราก็จะมาสามารถวางแผนพัฒนาเขาได้ เราสามารถทำได้ทุกเรื่องราวที่จะทำได้เลย แผนตรงนี้เพราะมันจะออกมาเพราะว่าเราเข้าใจเขาแล้ว เราเห็นถึงความต้องการของเขาแล้ว เรา ทะลุในตัวเขาแล้วล่ะ แล้วเราก็สามารถวางได้ทุกเรื่องที่จะทำเรื่องอะไร สามารถชวนเขา สามารถดึงเขาได้ทุกเรื่อง พี่คิดว่าพี่ใช้สามตัวเท่านั้นคือเข้าใจเข้าถึงจึงพัฒนา